สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการมวยรายวันนะครับประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับมีผมสุรเดชอภัยวงศ์และก็คุณสุภชัยจันทรังสีครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ
ต้องบอกครับว่าวันนี้ก็เนื้อหาสาระยังคง
ครับ
มีครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นศึกป้องกันแชมป์โลกของสุริยัน
ครับ
ก็พูดง่ายว่าโค้งสุดท้ายของสุริยันเนี่ย
ใช่เมื่อวานนี้
วันนี้จะเดินทางใช่ไหม
เมื่อวานนี้เราไปดูการฝึกซ้อมของทางสุริยันครับซึ่งก็เป็นการซ้อมครั้งครั้งสุดท้ายครับในไทยนะครับก่อนที่คืนนี้ครับสุริยันเองก็จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะครับเพื่อที่จะทำการป้องกันแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท
ครับ
ดับเบิลยู บี ซี กับทางโยตะซาโตะครับรองแชมป์โลกอันดับสามชาวญี่ปุ่นในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมคืออังคารหน้านะครับก็คู่นี้ก็ชกจะชกกันที่โคลักคูเอ็นฮอลล์ครับในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นซึ่งความพร้อมล่าสุดยังเป็นอย่างไรนี่เดี๋ยว
อืม เดี๋ยวสักครู่แล้วกันครับแต่ว่านี่ครับเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวสักครู่เดียวกันครับเดี๋ยวไปดู
บอกคู่มวยครับขุนศึกตระกูลหยางวันนี้นะครับปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟนี่
อืม
ไปสืบลึกเจาะเน้นมาเลยครับวันนี้นี่
ครับ
เน้นไปทางสัมภาษณ์โปรโมต้งโปรโมเตอร์นะ
อืม ใช่วันนี้มาเยอะเลยฮะ
แล้วก็คู่เอกครับลูกนิมิตกับลุงรัตนะครับ เจอกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์
เอ๊ะลุงลานี่รู้สึกล่าสุดนี้เปลี่ยนสีเสื้ออีกแล้วเป็นสจต้อยแปดริ้ว
แม่สจต้อยแปดริ้วนี่
ครับ ช่วงนี้มีแต่คนอยากคนอยากคบ
ไม่ใช่ครับแก อยู่ที่แปดริ้วแล้วก็มาสนับสนุนกับพี่แดงบ้านโพนะครับ
อ่าแล้วก็ตอนนี้รู้สึกจะมาเป็นผู้ช่วยโปรโมเตอร์กับทางพี่สมหมายในศึกสสมหมายก็เรียกว่าจะร่วมศึกสสมหมายนี่จัดมาหลายครั้งกันแล้ว
ครับ รู้สึกว่าจะมี กลิ่นมีเสียงแว่วๆมาครับว่า
จะลุ้นโปรโมเตอร์
เขาจะเป็นโปรโมเตอร์รายต่อไปหรือเปล่าของราชดำเนินนะครับก็ต้องติดตามนะครับสจต้อยแปดริ้วครับ
<laughs> ต้องติดตามต้องติดตาม ครับ ครับส่งก็ซึ่งเดี๋ยวถ้า มีโอกาสมีจังหวะเองเดี๋ยวเราจะไปทำสกู๊ปเกี่ยวกับสจต้อยซึ่งจริงๆเราก็เคยไปงานของสจต้อยไปแล้วรู้สึกเป็นงานวัดที่ที่แปดริ้วตอนนั้นก็จัดมวยไว้สนุกเลยทีเดียวครับผม
ครับ อืม ครับ คู่รองครับเทียนขาวทอแสงเทียนน้อยครับเด็กในเครือเดอะตูนะครับนะตอนนี้ก็ลูกชายเป็นพระอยู่
อืม ครับ อืม
โมเสสก็บวชอยู่นะครับ
พระโมเสสอยู่ครับ
เจอกับลมทะเลสิทธิ์ซออึ่ง
ครับ
จากทุ่งบางกะปิครับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์
คุณตัน เดี๋ยวคู่นี้นี่นิดนึง
เป็นไงครับ
เขาบอกลมทะเลวันนี้นี่มาดีเป็นพิเศษ
มาเป็นลมบกเหรอ
นั่งนั่งรถเปอร์เช่มา
โอ้ย จริงป่ะ
จริง คุณปอหนุ่ยบอกมาว่าวันนี้นี่เสียสมหมายขับปอร์เช่ป้ายแดงมาส่งเอามาส่งลมทะเลนี่ชั่งน้ำหนักตอนเช้า
จริงครับโอ
มาปอร์เช่วันนี้
้ มาปอเช่ครับกลับรถเมล์
สิบกว่าล้าน สิบกว่าล้าน
<laughs> แต่อาจจะกลับรถเมล์ได้
แต่ไม่แต่คืนนี้คืนนี้จะจะกลับรถเมล์หรือเปล่า
เออเนี่ยครับ
ครับ
คู่ค้ำยอดยางงามนะครับเดชรัตเจอกับดาบเทวดา
สีหราชโช
หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับแม่วันนี้ต้องบอกว่าคู่มวยนี่
ครับ น่าสนใจนะครับ
น่าติดตามครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบ วัดอะไรที่มัน
อืม
ได้เสียพูดง่ายเราไม่สนับสนุนนะครับการพนันแต่ใครที่ชอบไปวัดเนี่ย
ครับผม <laughs> เราแนะนำ
วันนี้ครับดีแน่นอนครับศึกขุนศึกตระกูลยางครับส่วนไฮไลท์ก็ศึกเพชรเจ้าพระยาเมื่อวานนี้
ครับ ครับผม อือหือต้องบอกว่า
จะเป็นยังไงก็ติดตาม
ช่วงนี้รู้สึกดวงค่ายของทางพี่ตี
แม่หลังจากโอ้เมื่อวานครับเมื่อวานต้อง
ครับ
ขอกราบ
อืม
ประทานอภัยกับแฟนรายการนะเมื่อวานนี้เชิญ สาม เอ แล้วก็แคมป์ไม่ว่าเสี่ยโบ๊ทคมพยัคฆ์แล้วก็เทรนเนอร์ยอดเยี่ยม
ครับ ครับ ชัดชัย
ฉัตรชัยสาสกุลนะครับมาเมื่อวานนี้
ครับ อืม
มาออกรายการครับสองเบรกเต็มๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ รายละเอียดเกี่ยวกับช่องเจ็ดอืม
จังหวะช่องเจ็ดสีเนี่ยต้องขอกราบอภัยจริงๆครับที่ไม่สามารถจะบรรยายได้เพราะบางทีบังเอิญคุณโกก็ติดภารกิจนะครับที่ไปไปเกาะ
ใช่ครับก็คือแต่ว่า อ่า
ขอบสังเวียนมา
ล่าสุดเนี่ยทางตีที่เด็ดเก้าสิบเก้านี่
ครับ
ควันออกหูเลยนะครับ
บันออกหู
ก่อนก่อนก่อนควันออกหูนี่ก่อนที่คู่ของสายลมน้อยทีเด็ดเก้าสิบเก้าจะแพ้เมื่อคืนนะครับเพราะว่าก็ได้มีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยเฮตีนี่ได้ประกาศท้าทางทนายต่อยเลย
ครับ อืม แน่จริง คุณเลิกขายแอร์ไหม อิมเนนแอร์นะครับของนายต่อย
ไม่คือ สืบเนื่องมาจากสองคู่ปัญหานะครับก็คือเพราะว่าสองนักมวยในแคมป์ทีเด็ดเก้าสิบเก้า
ครับ
สองคนล่าสุดก็คือทางอำนวยเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้าเนี่ย
อืม
ไปแพ้น็อกทางหนึ่งเทพอิมิเนนแอร์
ครับ
ครับผมแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็คือสถานฟ้าอิมิเนนแอร์เนี่ยก็ดันไปแพ้เพชรมรกต
อืมอืม
ไม่ใช่ขอแพ้สถานฟ้าอิมิเนนแอร์เพชรมรกตทีเด็ดเพชรมรกตทีเด็ดเก้าสิบเก้าเนี่ยก็ดันไปแพ้สถานฟ้าอิมิเนนแอร์
ชนะอ่าครับ ครับ แพ้แบบว่ามีเอสเอ็ม
อืมคาใจ
เอสมาแต่เมื่อวานเนี่ยบอกเลยครับผมไม่ได้ตาถั่ว <laughs> แต่ผมตาเอียงครับ เชิญ สาม เอ มา
ไปมองจอ
คุณสาม <coughs> คุณ สาม อ
ฮะ
ก็ เอส เอ็ม เอส มา
ก็เลยต้องมอง
โอ้ หลายหลายข้อความแสดงว่าสาม
<laughs>
อ เนี่ยมีความรู้สึกที่
อืม
เป็นเดือดเป็นแค้น
อืม
หาว่าคุณตันตาถั่วไปมองสถานฟ้าชนะได้ไงอ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็ได้ครับเพราะว่า
ครับ
เมื่อวานมันไม่ค่อยมีเวลา
อืม
สถานฟ้าเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ย ถ้าเกิด ตามความคิดผมนะ
ครับ
ถ้าเกิด เพชรมรกต
อืม
ของเฮียตีเขาเนี่ย
อืม
ไม่เข้าทั้งคู่ไม่เข้าเนี่ยต่างฝ่ายตั้งมั่นใจเนี่ยแต่ตอนนั้นเนี่ยเพชรมรกตเป็นต่อนะ
อืม ครับ
เป็นต่อและกรรมการนี่ก็เครียด
อืม
กำลังหาตัวชนะ
หรือหาตัวแพ้
พอจะหาตัวชนะเนี่ยจังหวะนั้นนะครับเจ้าสถานฟ้ามาได้แข้งดอกนั้นน่ะ
ครับ ตูมเดียว
ตูมเดียวแต่ว่ามันชัดเจนจริงๆครับมันเห็นมันเห็นครับแต่ถามว่าผ่านไหม
อืม ครับ
ถ้าถามผมนะผมเข้าข้างคุณสามอก็ได้ เพราะว่าตอนเช้าผมก็ให้เพชรมรกต
ใช่
ผมก็ให้ทีเด็ดเพชรมรกตเพราะนั้นผมก็ต้องดูเพชรมรกตอยู่แล้วครับผมไม่ตาถั่วนะ
อืม อืม
ผมตาเอียงเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ไม่ไม่รู้จะพูดไงครับกรรมการชูมือไปแล้วแล้วก็สองต่อหนึ่งเสียง
ครับ อืม อืม
คนประกาศ คะแนนนี่เขาไม่ธรรมดานะคุณโกบอกมาบอก ประกาศแดงก่อนเลย
อืม
เกมทำท่าจะเอ้ยนึกแล้วต้องแดง
น้ำเงิน
คนที่สองมาประกาศเพชรมรกตชนะปั๊บเนี่ยคราวนี้แหละครับเหลืออยู่คนสุดท้ายครับ
อืม
คนที่จะมาปลดแอกแล้วก็ให้แดงชนะก็คือสถานฟ้าชนะไป
ครับ อืม
จนคุณสามอเนี่ย
ขาดใจ
โกรธมาก แกรู้สึกว่ายกแอร์อิมิเนนต์เนี่ยเอาไปตั้งหน้าบ้านเลย แล้วก็มา เอส เอ็ม เอส มาบอกว่ากรรมการครับที่บ้านใช้แอร์อิมิเนนต์ทุกคนหรือเปล่า
อืม อย่าไปว่าอย่างนั้นอย่าไปว่าคือเป็นเป็นเป็นมุมมองผมว่าจริงมวยคู่นี้นี่ก็ออกได้ทั้งสามหน้าเลยทีเดียวก็เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงที่ทางอาเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้าเนี่ยก็ได้ประกาศท้าเดิมพันกับทางทนายต่อยบอกคู่ละล้านไปเลย
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ครับ เป็นไง เฮ้ย
สองคู่นี้คือทางให้อำนวยเดชกัน
มีร้านอะไรมั่ง
ล้านทีเด็ดเก้าสิบเก้า หนึ่งล้านบาทก็คืออำนวยเดชกับหนึ่งหนึ่งเทพเนี่ยหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์แล้วก็สถานฟ้ากับเพชรมรกตเนี่ยให้เลือกเอาพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหรือหนึ่งร้อยสิบแปดเวทีไหนก็ได้วันไหนก็ได้โดยจะให้ทนายต่อยเนี่ยต่อมาสิบเก้าทุกสองคู่เนี่ยต่อมาสิบเก้าแล้วก็ทางเฮียตีจะลองคู่ละล้าน
เฮ้ยเฮียตี แล้วทำไมต้องให้เขาต่อล่ะครับ มันจะเสมอไปเลยนี่แต่แต่ต้องต่อจริงเพราะว่า
เออเสมอไหนเสมอกันไปเลยใช่เพราะชนะมา
ของทนายต่อยชนะมา
ตัวหนึ่ง ชนะน็อกมาด้วย
ครับ
ทางหนึ่งเทพชนะน็อกมาด้วย
อืม ก็ถ้าจะพูดหนึ่งเทพกับใครนะ
ติดตามต่อไป อำนวยเดช
หนึ่งเทพตอนนี้เหรอครับตอนนี้กับอำนวยเดชผมว่า จะให้ต่อเหรอ
ก็น็อกมาหนึ่งเทพชนะน็อกมา
คู่นี้ผมไม่รู้นะครับแต่ถ้าสิบเก้าคู่ละหนึ่งล้านใช่ไหม
อ่า ใช่คู่ละหนึ่งล้าน
เมื่อวานนี้นะ ตีที่เด็ดเก้าเก้านี่ พนักงานทุกคนในร้านครับมีรวมกันแล้วประมาณเกือบ
ครับ กับพันคนเนี่ย
โอ้ บอกใครไม่มาเชียร์ใครไม่เข้ามาที่ช่องเจ็ดนะ ออกจากร้านนี้เลย
เออมี
เมื่อวานมาเยอะจริงมั้ง
มีมีควันหลงนิดหน่อยทางช่องเจ็ดเพราะว่าได้ข่าวมาบอกว่าที่เวทีสีช่องเจ็ดเนี่ยปกติจะแอร์เย็นฉ่ำเลยแต่ว่าปรากฏเมื่อวานนี้เหงื่อแตกซิกเลย
ครับ ใช่ เพราะว่าเฮียตี
คนเยอะ เล่นยัดไปห้าร้อยอ่ะ
เอาคนเข้าไปเยอะจริงๆครับคนเยอะจริงครับเมื่อวานนี้สำหรับทีเด็ดเก้าเก้าแล้วก็เป็นที่ผิดหวังทำให้เฮียตีเนี่ย
อืม เครียด
ไม่ใช่ฟันออกหูอย่างเดียวนะเลือดกำเดาทะลักออกมาครับ
ฮะ
แกเดินเข้าไปถามเลยว่า
ยังไงกัน
มันเป็นเพราะอะไรเหรอทำไมของผมแพ้ไงครับ
อืมอืม อืม
นะ แล้วก็พอสรุปแล้วมันมันก็
มันเป็นมุมมองของกรรมการก็ต้องว่ากันไปตามนั้น
แต่เฮียตีกับช่องเจ็ดนี่แหมทุบโต๊ะกรรมการก็ทุบมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่
หลายหลายครั้งแล้ว
อะไรที่มันเบียดเสียดสีนี่เฮียตีก็เป็นรองนิดนึง
อืม ครับผมเอาละครับ
เอาครับก็ยังไงก็
ติดตามต่อไปว่าค่ายทีเด็ดเก้าสิบเก้าตอนนี้แหมจะกลับมาได้หรือเปล่า
อืม
ก็เดี๋ยวเมื่อกี้เราเกริ่นถึงเรื่องของสุริยันไปเดี๋ยวไปดู
ครับ
ความพร้อมของสุริยันครับในการขึ้นชกเพื่อตำแหน่งแชมป์โลกครั้งที่สองของเขาครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ ที่ค่ายนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ นี่ครับก็เป็นสุริยันสอรุ่งวิสัยครับแชมป์โลกจากจังหวัดโคราชนะครับวัยแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นนะครับก็มีคิวจะชกป้องกันตำแหน่งกับทางโยตะซาโตะครับผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับ
ต้องบอกครับว่าสุริยันนี่เมื่อวานนี้สภาพร่างกายเนื้อตัว
ปริยะครับ
ที่สำคัญนะครับน้ำหนักไม่มีปัญหาครับ
เกินแค่สามปอนด์
ไม่มีปัญหาครับน้ำหนักเนี่ยสำคัญที่สุดของนักมวยครับแต่เมื่อสุริยันบอกไม่มีปัญหา
อืม
ซ้อมเสร็จอัดอาหารได้เต็มที่
กินเต็มที่ครับ
เนี่ยครับทำให้นักมวยเนี่ยครับสมบูรณ์สุดขีดครับอาหารบำรุง ดูสภาพแล้วก็เสี่ยหุยนี่แกเก่งจริงเมื่อวานผมมีโอกาสได้นั่งดูเทปคู่ชกของเขาชื่ออะไรนะ
โยตะซาโตะ
โยตะซาโตะนะครับแกเป็นมวยสไตล์เหมือนมวยสมัครเล่น
ครับ ใช่สูงยาว
ไวเข้าออกรวดเร็วแหมออกหมัดออกอะไรแบบเขาเรียกว่าตีหัวเข้าบ้าน
ใช่
เสี่ยหุยก็เลยบอกเอ้เพชร ก็คือเจ้าอำนาจลื่นเริงนายว่างเปล่า
มาช่วย ลงนวมหน่อย
มาลงนวมให้หน่อยแหมเมื่อวานนี้ต้องบอกกันว่าเพชรก็ สไตล์เดียวกันกับเป๊ะเลยนะครับเจ้าเพชร
คล้ายๆกัน ใช่ครับความเร็วพอๆกัน
คนนี้ก็ลูกชายเสี่ยหุยครับ
ป๊อปครับโชคชัยพิสิทธิ์วิทินันนะครับ
คุณป๊อปนะคุณป๊อปที่ใส่หมอนเข้าไปนี่กลัวท้องแตกครับ
กลัวจุก
เพราะว่าสุริยันนี่ยิ่งต่อยยิ่งนานนี่หมัด
ไม่เพราะไฟนี้นี่นิดนึงครับเสี่ยฮุยบอกว่ามวยยาวอย่างนี้ต้องต่อยลำตัว
ยิ่งอืม ครับ
อืมนี่ครับทางเสี่ยฮุยก็เสื้อแดง
เสี่ยหุย
สร้างแชมป์โลกมาหลายคนนะครับว่าจะเป็นวีรพลสิริมงคล
เอ๊ะเสี่ยหุยเสื้อแดงครับคุณปอง
ครับเสื้อแดงครับ
เมื่อวานเสื้อแดงนะครับ
สีโปรดเลย <laughs> นะครับเพชรนะครับที่เห็นถอดเสื้อนะครับก็มีดีกรีอดีตทีมชาติมวยสากลสมัครเล่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ก็เดินออกจากแคมป์ทีมชาติไปแล้วนะครับ
ดูสไตล์ของเพชรนะครับแล้วเราจะได้ เห็นสไตล์ของเจ้านักผู้ท้าชิงรายนี้แหละครับนี่แหละครับ
ซาโตะ
สไตล์เดียวกันแต่ว่านักชกญี่ปุ่นจะหลวมกว่าเพชรนะ
ใช่เพชรนี่แน่นกว่า
เพชรนี่เขายังแน่นกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุริยันผมว่าลงนวมกับเพชรมาเป็นเดือนเนี่ย
ใช่ได้
น่าจะมีโอกาสที่จะ ทำให้นักชกยุ่นเนี่ยจนมุมได้ครับ
ครับผม
จะหนีไปไหนแกจะหนีไปไหนครับนี่
ครับเดี๋ยวไปดูคำให้สัมภาษณ์ของทางสุริยันครับ